สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา Overme นะครับ
ครับชื่อนนท์ครับตีกลอง
พีทครับร้องนำ
ฝ้ายค่ะเล่นเบส
ลิฟครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับก็ถึงโอกาสพิเศษแล้วนะครับ ที่งาน Fat เนี่ยจะได้กลับมาอีกปีแล้วนะครับ ในวันที่ 6 7 เนาะพฤศจิกายนนี้นะครับ
6 ถึง 7
รู้สึกปีนี้นะมีสิ่งพิเศษมากคืออะไรมีอะไร
มันเรียกว่ากล่องอัดแน่นค่ะ เป็นกล่องมหัศจรรย์ที่จะทำให้คุณมีซีดีเป็นของตนเอง
ไม่ว่าจะเล่นเป็นวงนะครับ หรือมาเดี่ยวๆเนี่ยก็เข้าไปในงานแล้วก็รู้สึกเขาจะมีเครื่องดนตรีอะไรให้ไปอัดอะไรกันเนอะไปทำอะไรกันได้เลย
ใช่มี backup ให้ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นนักร้องที่มาคนเดียว
จริงเหรอ ก็ไปลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วก็งาน Fat นะครับ รับรองว่าให้ประโยชน์กับเรามากมายแน่นอนครับ เพราะว่าเนี่ยมองดูจากพวกเรา 4 คนนะครับ
ใช่
วงเราเนี่ยก็เติบโตมาจาก
มีเติบโตจากงานแฟตพวกเราสองวัน
ถึงแม้เรา ยังไม่รู้ตารางเวลาเล่นของเรานะครับ แต่ว่า
เราก็จะไปเดินเล่น
ก็มาถ้ามาทั้ง2วันนะครับ ก็ต้องเจอเราสักวันหนึ่งแน่ๆครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ครับก็พบกับเรานะครับ เวทีไหนก็ถ้าเกิดเดินทุกเวทีก็ต้องเจอเราสักเวทีหนึ่งฮะ ขอบคุณมากครับ แล้วมาเจอกับพวกเราครับ
กล่องอัดแน่นโดย Dutch Mill 4 in 1 4 ประโยชน์จัดอัดเต็มกล่อง
วันละจะมีกี่เดือนแล้วจะมีกี่ปีแล้วก็ไม่เคยมีพัก เห็นไหมครับ ผมทำเพื่อองค์กรคุณแค่ไหน